วันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งโปรแกรม IEP Online เวอร์ชัน 1.6 1.3 นะครับสำหรับ Windows 10 ก่อนอื่นเลยเมื่อทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ให้เอามาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปแบบนี้ทำการคลิกขวาเพื่อแตกไฟล์ ภาษาไทยก็จะเขียนว่าแยกไฟล์ลงที่นี่ ภาษาอังกฤษก็ extract here นะครับ เมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้โฟลเดอร์สีเหลืองแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลย ให้ทำการลบไฟล์ที่เป็น zip ได้เลยครับ จากนั้นให้ทำการตรวจสอบภูมิภาคของเครื่องนะครับ ว่าเครื่องของเรานี้เป็นภูมิภาคประเทศไทยหรือเปล่า โดยไปที่ Control Panel นะครับ หรืออาจจะกดค้นหา Control Panel มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย มาที่ตัวนี้นะครับ Group and Region นะครับ ให้มาที่ Region นะครับ เห็นไหมครับว่า format ตรงนี้จะเป็นภาษาไทย หากเครื่องใดไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ให้คลิก และก็เลื่อนหา Thailand นะครับ อีกที่หนึ่งตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป สังเกตว่าตรงนี้จะเป็น Thailand หรือไม่ หากเป็น English หรือว่า United States ก็ให้ทำการ Change หรือว่าเปลี่ยน Location มันโดยทำการคลิกเลือกเช่นเดียวกันนะครับ คลิก Thailand เมื่อคลิกเสร็จแล้วกดโอเค จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ซึ่งบางเครื่องอาจจะให้ restart ก็ทำการ restart ไปนะครับ จากนี้จะเป็นการติดตั้งโปรแกรมนะครับ โดยเปิดเข้าไป จะมี 3 โฟลเดอร์นะครับ ได้แก่ Serial Number เปิดเข้าไปก็จะเป็น Serial ของแต่ละโรงเรียนนะครับ จากนั้นจะเป็นโฟลเดอร์คู่มือ ซึ่งมีคู่มือรายการสื่อ ซึ่งคุณครูสามารถเข้ามาศึกษามือรายการสื่อ หรือว่าการติดตั้งและการใช้งานโปรแกรมได้จากเมนูคู่มือนะครับ ย้อนกลับไปนี่ก็คือโปรแกรม IEP Online 1.6 1.3 นะครับ ตัวติดตั้งจะเป็น 2 ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปทำการ next ครับ ขั้นตอนนี้ให้ยอมรับการติดตั้งของระบบนะครับ กด next หน้านี้ก็จะขึ้นชื่อ user ของเครื่องนะครับ กด next ขั้นตอนนี้นะครับ โปรแกรมจะถูกติดตั้งอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ หากเครื่องใดที่ไม่ได้ถูกติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนโดยการกด Change สังเกตว่าตัว D ตรงนี้นะครับ ที่ผมคลุมดำไว้ตัว D ตัวนี้ หากเครื่องใดเป็นตัว C ก็ให้กดพิมพ์ตัว D ใหญ่ทับลงไปได้เลยนะครับ หรือบางเครื่องอาจจะไม่มีไดรฟ์ D ก็ให้ติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ E มีเลยมีแต่ไดรฟ์ C ก็จำเป็นจะต้องติดตั้งที่ไดรฟ์ C ตามระบบเครื่องไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค เนื่องจากระบบโปรแกรม IEP Online นะครับ จะทำงาน support ได้ดีที่สุดคือไดรฟ์ D นะครับ เพราะว่าโปรแกรมจะเลือกที่ไดรฟ์ D เลย หน้านี้ก็จะเป็นการติดตั้งของโปรแกรมนะครับ ให้กด Next กด Install ติดตั้งโปรแกรมครับ หากระบบขึ้นมาแบบนี้ให้ทำการกด Yes เพื่อยอมรับการติดตั้ง จากนั้นรอสักครู่นะครับ การติดตั้งไม่นานใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด Finish จากนั้นปิดหน้าต่างได้เลย จะสังเกตว่าโปรแกรม IEP Online อยู่ตรงนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่ Serial Number นะครับ โดยจะต้องเช็คด้วยว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วหรือยังนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา หากหน้านี้สามารถอ่านภาษาไทยได้ให้กด Next นะครับ หากไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้ เราจะต้องทำการติดตั้งฟอนต์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้เครื่องจะถามหา Serial นะครับ อาจจะขึ้นไม่เหมือนกันไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ทุกท่านไปที่ Desktop นะครับ Desktop แล้ว หาโฟลเดอร์โปรแกรม IEP Online โฟลเดอร์สีเหลืองนะครับ ที่เราวางที่ Desktop กดเปิดเข้าไปครับ ไปที่ Serial Number กดที่ Serial ชื่อโรงเรียนของตัวเองนะครับ แล้วก็กด Select ได้เลยครับ เสร็จสิ้นของการติดตั้งโปรแกรม IEP Online ครับ สามารถกดโอเคเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ